ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ผีกระโดดตึกสยองที่ชั้น9ย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน ก่อนที่เราจะมารับราชการ เราเคยทำงานกับบริษัทเอกชนมาก่อน ทำที่โรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพนี่ล่ะ ในตำแหน่งพนักงานบัญชี ซึ่งออฟฟิศของแผนกบัญชีจะอยู่ติดกับลานจอดรถชั้น3ของโรงแรม ส่วนลานจอดรถชั้น2ก็จะเป็นทางเชื่อมเข้าสู่ตัวโรงแรม เราทำงานที่นี่ตามปกติ วันหนึ่ง เรากับน้องในแผนกได้เดินลงมาชั้น2เพื่อจะไปทานข้าวที่แคนทีนของพนักงาน ระหว่างที่เดินอยู่นั้นน้องก็บอกว่า พี่ หนูว่าหนูได้กลิ่นเหม็นๆอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้กลิ่นนะแต่ก็บอกน้องไปว่า สงสัยหนูตายละมั้ง เดี๋ยวค่อยไปแจ้งแม่บ้านก็แล้วกัน แล้วเราก็เดินไปทานข้าวด้วยกันตามปกติ พอทานข้าวเสร็จเดินกลับมาทางเดิม ก็ไปเจอกับพี่คนขับรถของเจ้านาย พี่คนขับรถก็บอกเหมือนกันว่า ตรงนี้มันเหม็นเน่ามากเลยเนี่ย แล้วไอ้กลิ่นนี้มันมาจากไหนอ่ะ พี่เขาพยายามเดินตามหากลิ่นนั้นแต่ก็ไม่เจออะไร จนตอนเย็นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พอวันรุ่งขึ้น เรามาทำงานตามปกติโอ้โห กลิ่นนี้มันแรงขึ้นเป็นเท่าตัว มันเหม็นมาก กลิ่นมันทะลุขึ้นมาถึงชั้น3แผนกบัญชีของเราเลยทีเดียว เจ้านายเองก็ลงมาจากรถก็ได้กลิ่น คราวนี้ต้องเรียกรปภ.ของโรงแรมหลายคนมาช่วยกันหาเลย ผ่านไปสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้ว่า กลิ่นมันรุนแรงตรงด้านบนบริเวณระเบียงลานจอดรถชั้น2นั่นแหละ ก็เลยให้แผนกช่างปีนขึ้นไปดู ลักษณะของระเบียงลานจอดรถมันไม่ได้กว้างนัก มันเหมือนกับเป็นแค่กระดานครึ่งแผ่น ก็แค่เอาไว้พอให้ช่างเดินได้เท่านั้นเอง แล้วก็อาคารที่จอดก็จะอยู่ติดกับบ้านร้างซึ่งไม่มีคนอาศัยอยู่เลย มันดูเก่าแล้วก็สกปรกมาก ช่างก็ปีนขึ้นไปสำรวจ ก็ได้พบกับสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าช่าง เมื่อมองทะลุกระจกที่ฝุ่นเกาะเต็ม พอจะเห็นได้อย่างลางๆมันคือศพ ศพที่ขึ้นอืดเต็มที่ หนอนชัยยัวเยีย ช่างถึงกับร้องเสียงหลงเลย แล้วจากนั้นก็แจ้งตำรวจแล้วก็มูลนิธิให้มาเก็บไปตามระเบียบ แต่กลิ่นของมันก็ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่ ก็แค่ดีขึ้นหน่อย สรุปสาเหตุที่ตายก็เนื่องจากว่าตกตึก ผู้ตายเป็นคนในพื้นที่ที่ขึ้นไปยังลานจอดรถชั้น10ของโรงแรมซึ่งเป็นห้องสนุกเกอร์ แล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆผู้ตายเป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่าจะชอบเล่นพนันสนุกเกอร์ วันนั้นเล่นจนเกือบตี 2แล้วเสียหมดตัว คงจะเกิดอาการเครียดก็เลยเดินลงมาสูบบุหรี่ที่ระเบียงลานจอดรถชั้น9แล้วคงจะคิดสั้นกระโดดลงไป ฝั่งที่ผู้ตายกระโดดลงไปจะอยู่ด้านหลังติดกับบ้านร้าง ก็เลยไม่มีใครสังเกตเห็น มีเพียงก้นบุหรี่กับรองเท้าของผู้ตายที่กองเอาไว้อยู่ที่ชั้น9 1 เดือนผ่านไป จนเกือบที่จะลืมเหตุการณ์นั้น วันนั้นออดิตเข้ามาตรวจสอบบัญชีเรา และพนักงานคนอื่นๆก็เลยต้องทำงานล่วงเวลาจนดึก เรียกว่าโต้รุ่งก็ได้ ประมาณเกือบ4 ทุ่มมีพี่คนหนึ่งเขาท้องอ่อนๆทำล่วงเวลาไปได้หน่อยเดียวก็ขอกลับก่อน พี่เขาออกไปได้สัก10 นาที พี่เขาก็วิ่งหน้าตาตื่นน้ำตาคลอกลับเข้ามาที่ออฟฟิศ แล้วก็เลยถามว่าเป็นอะไร เขาก็ไม่ตอบ ได้แต่วุ่นวายโทรให้แฟนมารับแล้วก็ไม่พูดอะไร เอาแต่นั่งร้องไห้ รอแฟนให้มารับกลับไป พวกเรายังคงแปลกใจว่าพี่เขาเป็นอะไร จนเวลาผ่านไปถึงตี 1เรากับน้องก็ต้องขึ้นไปเอาบิลเก่าจากแคชเชียร์ที่ห้องสนุกเกอร์ แน่นอนล่ะ มันอยู่ชั้น10แล้วเรื่องนั้นมันก็ผุดขึ้นมาในสมองอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันจะไม่ไปก็ไม่ได้ สรุปขึ้นไป3 คนเลย ชวนพี่อีกคนไปด้วย จากลิฟต์ชั้น3ขึ้นไปชั้น10มันรู้สึกเหมือนกับเวลามันช่างยาวนานเสียเหลือเกิน พอลิฟต์เปิดเนี่ยเราแทบจะกระโดดออกเลย กึ่งวิ่งกึ่งเดินไปที่ห้องสนุกเกอร์ทันที พอไปถึงแคชเชียร์ก็หาคูปองเอกสารให้กับเรา แต่มันยังไม่ครบ ก็ต้องเอาเท่าที่ได้มาก่อน เพราะฉะนั้น มี1 คนที่จะต้องรอ ส่วนอีก2 คนขนเอกสารลงไปก่อน พี่ที่มาด้วยอาสารอ ให้เรากับน้องลงไปก่อน เรายืนกดลิฟต์ที่ชั้น10เพื่อจะลง พอลิฟต์มาเรากับน้องก็เข้าไป บอกตรงๆเลยว่ามันน่ากลัวมาก กลัวแบบสั่นจริงจัง พอลิฟต์ปิด ลิฟต์เจ้ากรรมก็ดันมาเปิดที่ชั้น9น้องนี่น่าเสียเลย พยายามกดปิดรัวๆแต่มันก็ไม่ปิดให้ เหมือนมันค้างอยู่ที่ชั้น9เราก็เลยบอกน้องว่าวิ่งลงไหม น้องก็โอเค พอเดินออกมาจากลิฟต์ ลิฟต์แม่งปิดทันทีเลย แล้วก็ลงไปซะอย่างนั้น ก็หลอนน่ะสิคะ เรากับน้องรีบจ้ำไปที่บันไดหนีไฟ เพื่อจะเดินลงไปที่ชั้น3แล้วมือก็ถือลังเอกสาร ช่วงเดินลงอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนไอกระแอมขึ้นมา น้องรีบบอกว่าอย่าหันไปเลยพี่อย่าหัน ตอนนั้นเราสองคนน้ำตาไหลพรากๆเลย แล้วขาของเรานี่มันแทบจะก้าวไม่ออกแล้ว มันสั่นไปทั้งตัว แล้วเสียงไอ เหมือนมันค่อยๆจะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนกับมาอยู่ที่ชิดข้างหลังเรานี่เอง เราไม่กล้าจะหันไปมองเลย แล้วก็บอกกับน้องว่า ทิ้งงานไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็วิ่งไหม แต่น้องบอกว่า พี่ เราสัพเพสัตตาให้กับเขาดีไหม แล้วเรากับน้องก็เลยยืนท่องสัพเพสัตตาไปเรื่อย จนเสียงไอหยุดไป เราเริ่มโล่งใจขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ก็ชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น เราก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาอีกว่า กูไม่อยากได้บุญ กูอยากจะได้ของกิน เรากับน้องหันไปตามเสียง เจอเต็มๆเลยค่ะ สภาพเหมือนกับตอนที่เขาโดนเก็บศพไปอย่างนั้นเลย ขึ้นอืดเต็มที่ เท่านั้นล่ะ เราสองคนช็อกหมดสติอยู่ตรงนั้นเลย มาตื่นอีกทีก็ตอนตี 4ผู้จัดการบอกเรากับน้องว่าเราหายไปนาน จนพี่คนที่รออยู่คนเดียวเขาไม่กล้าลงมา พี่เขาก็เลยไปแจ้งรปภ. เล่นเอาต้องยกขโยงกันตามหาจนทั่ว แล้วก็มาเจอพวกเราที่บันไดหนีไฟที่ชั้น9เราก็เลยเล่าให้ผู้จัดการฟัง พร้อมกับเพื่อนๆในออฟฟิศ ทุกคนถึงกับกลัวกันสุดๆแถมผู้จัดการยังเล่าต่ออีกว่า พี่คนที่ท้องนะที่กลับไปก่อนนะเขาก็กดลิฟต์ลงเหมือนกันนะแต่ว่าพอเขาเข้าลิฟต์ไปแล้วก็ปรากฏว่าไอ้ลิฟต์มันพาเขาขึ้นไปที่ชั้น9แล้วก็มันก็เปิดออก แล้วเขาก็ยังได้ยินเสียงคนพูดว่าหิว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 จังแล้วก็ไอไอไอ พี่คนนั้นเขาก็กลับไปปิดลิฟต์รัวๆแล้วก็ลงมาที่ชั้น3แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาในแผนก ตอนนั้นนะพี่เขายังไม่กล้าเล่านะเพราะว่าเขายังกลัวมาก แล้วนี่เขาก็แฟนเขามารับไปนานแล้วล่ะ พอตอนเช้า หลังจากที่การตรวจบัญชีจากออดิตเสร็จเรียบร้อย เจ้านายก็เลยให้เราร่วมกันทำบุญทำทานไปให้กับพี่คนนั้น หลังจากนั้นมา ก็ไม่เคยเจออีกเลย ทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุข แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราลาออกจากที่นั่นทันทีเลยค่ะ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่าและท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ